โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับผม ก็ นี่ครับอยู่กับหน้างาน โหดๆลมๆนะครับ นาวิ่งสุดท้ายครับผม อันนี้ติดคือกันบอก อ๋อ <laughs> อ๋อ โอ้สุดจัด มันรู้จังวะ ว้า อย่าคันนี้โอเด้ง เนี่ยสีขาวนี่ เบิร์ดดะเลย <laughs> โอเลยลากเลยครับตรงนี้
อันนี้คือแป้ครั้งนะพี่
หน่อย ห่อดอกยางหายหมดเลย
เรายางอย่างนี้ เรื่องที่เรากลาง
อันนี้โซเองโซกันเลย
วิ่งครับ
เดี๋ยวตอนเด็กลูกตัวบานตัวน้องงานเลย
ตอบเม็ดพอนี่
งานวันก็เลย อุ้ย นู่นอยู่ รถมากองอยู่ตรงนี้5 คันเลยครับ นี่ครับมีรถใหญ่อยู่คันหนึ่งได้เปรียบทุกอย่างครับ คันเล็กลากไม่ขึ้นคันใหญ่มันลากขึ้นนะครับ ดาเกยูนได้ ต้องใส่เกียร์ช้าๆนะครับ โอ้หันมาเลยครับโอ้ โอ้แรงแรงแรง532ไอ้ตัวบัน โอ้โห เอา โอ้แรงโอ้แรงเลย โอ้แรงจริงครับเอา ค่าแรง500ครับแต่ทำงานในหลักพันครับผม สุดจริงครับ32เอามาลุ้นกันครับ นัววองเลยหลังบ้านขึ้นจนได้ครับเอา โอ้ โอ้ หมดสิทธิ์ เตะล่างยังน้องพอดเลยมันจะขึ้นแล้วอ่ะ ขัดมาติดขัดมุงได้ เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้แรงจัดเอา โอ้ ไม่รอด เอาลากสถานเดียว ถ้าไม่สุดจริงเอาไม่อยู่ครับกันนี้ โอ้โห แม่ มัวแต่ดูภาพ จริงครับภาพในกล้องเลยไม่ได้ดูครับเมื่อสักครู่ก็อาจจะ มองมาเห็นหน้าแบบไม่ค่อยเต็มนะครับ เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนผานโตครับไปลงงานไทยอีก30ไร่ครับผม ไปกัน5 คันนี่นะครับ
เราโยนอะไรใจมือไอ้ไปลองไอ้
ฮะ ไม่ ได้คนละ5-6 ไร่ก็เอาครับเย็นแล้วครับ ไปเก็บงานครับผมเดี๋ยวปั่นอย่างเดียวเดี๋ยวไม่มีงานปะ ไถอย่างปั่นอย่างเดียวเดี๋ยวไม่มีงานปั่นอีกวันหลังนะครับก็ต้องไปไถไว้บ้างครับผม ช่วงเย็นๆครับ สายหนักปลา โอ้โดนลากจนได้เลย เมื่อกี้จะเป็นพระเอกแล้วโดนลากจนได้เลย
เกือบแล้ว ถ้ามีเรมี่ต้องขึ้นนี้
เนาะอันนี้มันเบาหน้า เอา ก็คือผม ความคิดผมนะล้อหลังมันใหญ่ครับทีนี้มันเหมือนยกล้อหน้าขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ล้อหน้าไม่ค่อยจมเท่าไหร่ อีกอย่างด้วยรถก็เบานะครับเป็นรถที่น้ำหนักน้อยครับ โอ้สบายครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาทำงานกันต่อครับ ทำงานที่เรารักกันต่อ เหลืออีกหนึ่งบิ้งครับอีก3 รอบก็เสร็จแล้ว หมดเลย โอเคครับคลิปนี้ก็ bye bye แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ bye bye แล้วกันครับสวัสดีครับ